สวัสดีครับผมนายปริญญาอักษรนะครับหรือที่เขารู้จักกันพญาเสือพยัคฆ์เมืองงานะครับตอนนี้ผมศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนครับผมเริ่มต่อยมวยมาตั้งแต่สิบขวบครับตอนนั้นผมเริ่มต่อยมวยสากลก่อน และผมมาชื่นชอบมวยไทยในตอนอาอายุสิบสี่ปีมสองผมเลยฝึกหัดมวยไทยครับ
ต่อยมวยจริงๆแล้วเนี่ยมากี่ปีละ
ผมต่อยจริงๆเกือบเกือบสิบปีครับ เพราะว่าพ่อผมเคยเป็นนักมวยครับเริ่มแรกเลยนะครับไฟแรกที่ผมต่อยมวยไทยได้ไม่มากเลยครับได้แค่พันสอง แล้วก็ผมก็ต่อยมาเรื่อยๆไต่ระดับระดับของตัวเองทำตัวเองให้มีจุดยืนจุดยืนของผมคือไม่โดนนับไม่เคยโดนน็อกต่อยมาแพ้แค่สี่ครั้งครับตอนนี้ผมต่อยถ้าพื้นฐานอยู่ที่
ตอนนี้
ห้าพัน ครับเวทีแบบภูทรเวทีแถวๆนี้แต่ถ้าช่วงที่ฟอร์มดุๆไปต่อยภูเก็ตก็จะได้สตาร์ทที่ เก้าพัน ครับเกือบได้ไปต่อยกรุงเทพครับแต่เสียดายที่ทำน้ำหนักน้ำหนักไม่ผ่านครับ
จะไปต่อยที่ไหนตอนนั้น
จะไปต่อยศึกเพชรยินดีครับ ก็ถ้าแบบเสียใจที่สุดนะครับคือเขาเป็นรายการมวยต่อยแทนถึงซึ่งไม่ใช่รายการผมถึงผมก็ถามเขาแล้วว่าทางเวทีเป็นมวยไหนเขาบอกว่ามวยอายุเกรดมวยพอๆกับเราแต่พอไปถึงเวทีมวยจริงผมนวดน้ำมันพันมืออะไรพร้อมจะต่อยแล้วนะครับกลับเป็นมวยคนละเกรดเขาต่อยมาประมาณเกือบสามร้อยไฟแล้วผมก็แบบตอนนั้นผมจะเลือกที่จะไม่ต่อยก็ได้แต่แบบใจนึงก็คือมันสู้ไปแล้วเพราะว่าไม่เคยยอมแพ้เหมือนกันก็เลยลองไปต่อยดูครับต่อยไปนะครับคือเหมือน เราเป็นเด็ก ตัวน้อยๆไปสู้กับเขาครับคือเราแค่ง้างอาวุธด้วยจะทำอะไรข้อรู้หมดเลยถึงบาดแผลที่เจ็บที่สุดนะครับก็มีตรงนี้ครับ โดนศอกคิ้ว แตกห้าเข็มแล้วก็ที่กลางหัวสามเข็มแล้วก็บาดแผลช้ำที่ใบหน้าแล้วก็โดนตีเขาที่ซี่โครงราวสามซี่ครับไฟนั้นเราคุยกับเขาว่าผมต่อยให้ได้แต่ผมขอค่าตัวที่ เก้าพัน แล้วก็แบ่งค่าตัวเขามาให้ผมครึ่งหนึ่งเขาบอกตกลงแต่พอจริงๆเขาจ่ายผมแค่ สามพัน
โดนโดนโกงค่าตัวอีก
โดนโกงค่าตัวไฟนั้น ผมชนะแต่ เขาให้ผมแพ้ผมเลยเสียใจที่สุดครับ
สู้ได้ด้วย
สู้ได้เพราะว่าผมได้สองนับเขาได้แค่เขาไม่ได้สักนับ ตอนนี้ได้เข้าไปพักที่ค่ายได้ให้ทางค่ายจัดนักคุมโภชนาแล้วก็ซ้อมเช้าซ้อมเย็นควบคุมอาหารสามมื้อตื่นสี่โมงวิ่งสิบกิโลถึงห้าโมงใช่ไหมครับแล้วก็ซ้อมเช้าบริหารร่างกายหกโมงอาบน้ำหกโมงครึ่งขับรถมาโรงเรียนมาถึงโรงเรียนเจ็ดโมงเข้าเรียน แล้วก็เลิกเรียนบ่ายสามโมงห้าสิบขับรถไปค่ายซ้อมจนถึงสองทุ่มกลับก็เข้านอนครับแรกๆเหนื่อยครับจนท้อจนเขาให้เลือกระหว่างการเรียนกับการต่อยมวยผมคิดมันสามารถทำสองอย่างนี้เริ่มด้วยกันได้คือเราต้องมีวินัยของตัวเองซึ่งผมก็ทำได้ครับ อยากจะไปให้แบบให้ดันเท่าที่ตัวเองจะดันไม่ไหวครับจะพยายามทำให้จุดนี้ดีที่สุดครับ แล้วเดี๋ยวเจอผมครับพญาเสือพยัคฆ์เมืองงา